คุณเคยรู้สึกไหมว่าเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตของคุณเกิดขึ้นด้วยเหตุผล เช่นจักรวาลกำลังพยายามจะบอกคุณบางอย่างหลายๆคนรู้สึกถึงความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งระหว่างความคิดของตนกับความเป็นจริงที่พวกเขาประสบหากได้ที่มองไม่เห็นเชื่อมโยงโลกภายในของเรากับโลกภายนอกไบรอัน เทรซีผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาเติงที่มีชื่อเสียงเคยกล่าวไว้ว่า เราเป็นแม่เหล็กที่มีชีวิตโดยดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับความคิดที่โดดเด่นของเราผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อชีวิตของเรากำหนดประสบการณ์ของเราในแบบที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำลองนึกถึงความถี่ที่คุณคิดถึงใครบางคนและได้รับโทรศัพท์จากพวกเขาทันทีคุณเคยคิดบ้างไหมว่าทันใดนั้นวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบก็ปรากฏขึ้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเรื่องบังเอิญสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณว่าจักรวาลมีปฏิกิริยาต่อความคิดและคำพูดของเราอยู่ตลอดเวลาการสนทนาอย่างต่อเนื่องเราเปรียบเสมือนเครื่องส่งวิทยุถ่ายทอดความคิดและอารมณ์ของเราสู่จักรวาลตลอด 24 ชั่วโมงจักรวาลรับสัญญาณเหล่านี้และส่งประสบการณ์ที่ตรงกับความถี่ทางจิตของเรากลับมาของจักรวาลและกำหนดความเป็นจริงในรูปแบบที่น่าประหลาดใจใช่ไหมสิ่งนี้ อาจจะดูไร้สาระแต่แนวคิดนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับนักปรัชญานักวิทยาศาสตร์และผู้นำทางจิตวิญญาณมานานหลายศตวรรษจักรวาลสำรวจ 5 วิธีอันทรงพลังในการสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความลับลึกลับที่กูรูหรือสื่อเก็บเป็นความลับเป็นเครื่องมือที่ใครๆก็สามารถใช้เพื่อปรับความคิดคำพูดและการกระทำให้สอดคล้องกับความปรารถนาอันลึกซึ้งที่สุดของตนได้คุณสามารถดึงดูดประสบการณ์เข้ามาในชีวิตเอาชนะอุปสรรคได้ง่ายขึ้นค้นพบโอกาสที่ซ่อนอยู่เพิ่มความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตนเองและสร้างชีวิตที่ตื่นเต้นและพึงพอใจในตัวคุณอย่าง แท้จริงพร้อมปลดล็อกพลังแห่งการสื่อสารกับจักรวาลความรู้สึกแห่งปัญญาและการชี้นำที่รอคอยคุณมาเป็นเวลานาน มาร่วมกับฉันแล้วเราจะเริ่มต้นการเดินทางที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างเหลือเชื่อในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าคุณจะเริ่มรู้สึกถึงพลังงานและแรงสั่นสะเทือนใช้พลังแห่งการอธิษฐานและคุณจะได้เรียนรู้วิธีปลดล็อกศักยภาพในการทำสมาธิฝึกฝนศิลปะแห่งการมองเห็นเปลี่ยนความเป็นจริงของคุณด้วยการยืนยันเชิงบวกและแสดงความปรารถนาที่ลึกที่สุดผ่านเทคนิคการเขียนจดหมายที่เป็นเอกลักษณ์ผ่อนคลายเปิดใจและโต้ตอบกับโลกรอบอตัวคุณเตรียมพร้อมที่จะค้นพบวิธีการใหม่ ในการทำสิ่งนี้การสนทนาของคุณกับจักรวาลเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ด้วยวิธีการปรับความถี่ของพลังงานและการสั่นสะเทือนของจักรวาลแนวคิดเหล่านี้อาจดูแปลกเล็กน้อยแต่ก็มีความหมายพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเห็นไหมทุกสิ่งในจักรวาลสร้างจากพลังงานตั้งแต่อุปกรณ์ที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ไปจะนอถึงความคิดที่หมุนวนอยู่ในหัวของคุณและพลังงานทั้งหมดนั้นเคลื่อนไหวและสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องที่ความถี่ต่างๆมันน่าสนใจมากแรงสั่นสะเทือนและกฎแรงดึงดูดมีความคล้ายคลึงกัน ฉันขอแนะนำว่ามันเหมือนกับการปรับความถี่วิทยุเพื่อฟังสถานีที่คุณต้องการแล้วสิ่งนี้ จะนำไปใช้กับการสนทนาของคุณกับจักรวาลได้อย่างไรความคิดและอารมณ์ของคุณก็เป็นพลังงานเช่นกันการสั่นสะเทือนความถี่สูงเชิงลบคือการสั่นสะเทือนความถี่ต่ำ จักรวาลตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนเหล่านี้ด้วยปัญญาอันไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับกระจกจักรวาลสะท้อนพลังงานและส่งคืนประสบการณ์ที่สอดคล้องกันของโอกาสและผลลัพธ์เชิงบวกคุณอาจรู้สึกท้อแท้มองโลกในแง่ร้ายและติดอยู่ในปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่มีข่าวดีคุณไม่ได้ติดอยู่กับความถี่ หนักของปัจจุบันคุณสามารถเปลี่ยนการสั่นสะเทือนของคุณได้และในการทำเช่นนั้นเปลี่ยนวิธีที่จักรวาลตอบสนองแล้วคุณจะเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณได้อย่างไร ขั้นแรกให้ความสนใจกับความคิดและอารมณ์ของคุณระบุว่าเมื่อใดที่คุณกำลังงอเข้าสู่ภาวะคิดลบจากนั้นให้มุ่งความสนใจไปที่ด้านบวกอย่างมีสติครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกแย่ลองเขียนรายการ5สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณแรกๆอาจดูน่ากลางว่าแต่ก็ทำต่อไปคุณจะประหลาดใจว่าพลังงานของคุณเปลี่ยนแปลงได้เร็วแค่ไหนนอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มการสั่นสะเทือนอีกด้วย ฟังเพลงจังหวะที่คุณชื่นชอบและเต้นรำหรือร้องตามแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีอารมณ์เชิงลบ ในขณะที่ขยับร่างกายไปกับเพลงที่คุณชื่นชอบวิธีที่ดีในการเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณไปเดินเร็วเล่นโยคะหรือออกกำลังกายทั้งตัวปล่อยสารเอนโดรฟินที่ช่วยเพิ่มอารมณ์ และพลังงานของคุณเป้าหมายไม่ใช่เพื่อให้คิดบวกตลอดเวลาสิ่งนี้ไม่สมจริงและไม่ดีต่อสุขภาพเป้าหมายคือการตระหนักถึงพลังงานของคุณมากขึ้นและเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนแปลงเมื่อจำเป็นฝึกปรับให้เข้ากับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นในขณะที่คุณทำเช่นนี้คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณคุณอาจสะดุดกับคนที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสมหรือโอกาสที่เหมาะสมสำหรับคุณความบังเอิญเหล่านี้เป็นสัญญาณว่าคุณพร้อมแล้วความถี่ของจักรวาลพลังงานและการสั่นสะเทือนคุณไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่เฉยเพียงแค่รับข้อความจากจักรวาลคุณเป็นผู้มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการสนทนาโดยกำหนดความเป็นจริงของคุณด้วยความคิดและอารมณ์ของคุณเป็นครั้งคราวเป็นเวลาหลายพันปีในการเชื่อมต่อกับจักรวาลคุยกันว่าคุณมาได้อย่างไรคำอธิษฐานคืออะไรมาดูกันไม่ต้องกังวลหากคุณไม่มีศาสนา การอธิษฐานไม่ใช่แค่เพื่อศาสนาเท่านั้นการอธิษฐานเป็นรูปแบบการสื่อสารสากลที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนจุดประสงค์ของการอธิษฐานคือเพียงเพื่อแสดงความคิดความรู้สึกและความปรารถนาของคุณจักรวาลมันเหมือนกับการส่งข้อความจากใจและความสวยงามของมันก็คือไม่มีวิธีใดถูกหรือผิดคุณอาจสงสัยว่าการอธิษฐานได้ผลจริงหรือไม่สิ่งสำคัญคือการอธิษฐานการอธิษฐานไม่ได้เกี่ยวกับการเรียกร้องหรือคาดหวังผลทันทีการอธิษฐานเป็นการเปิดช่องทางการสื่อสารทำตัวให้สอดคล้องกับกระแสของจักรวาลและเชิญชวนการนำทางและการสนับสนุนเข้ามาในชีวิต ของคุณของการอธิษฐานเพื่อสื่อสารกับจักรวาลคุณสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้หรือไม่ ขั้นแรกหาสถานที่เงียบสงบที่คุณจะไม่ถูกรบกวน อาจเป็นมุมสบายๆในบ้านสถานที่เงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติหรือเพียงพักผ่อนในช่วงเวลาอาหารกลางวันหายใจเข้าลึกๆสัก 2-3 ครั้งเพื่อตั้งสู่ตัวเองในขณะที่คุณหายใจลองจินตนาการว่าตัวเองเปิดออกสู่จักรวาลเหมือนกับดอกไม้ที่กลีบดอกหันไปทางดวงอาทิตย์ตอนนี้คุณสามารถทำมันอย่างเงียบๆในใจของคุณคุณสามารถพูดออกมาดังๆได้ถ้ามันให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติขอบคุณก่อนแสดงความขอบคุณต่อ จักรวาลสำหรับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในชีวิตไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามของขวัญของคุณหลังจากรู้สึกขอบคุณคุณสามารถแสดงความหวังความฝันและข้อกังวลของคุณได้ใช่ ซื่อสัตย์และเฉพาะเจาะจงฉันอยากมีความสุขให้พูดว่าฉันต้องการรู้สึกเติมเต็มในหน้าที่การงานและพบกับความสุขในความสัมพันธ์เงียบไปครู่หนึ่งหลังจากพูดอะไรอยู่ในใจ ใส่ใจกับความคิดความรู้สึกและสัญชาตญาณของคุณสิ่งเหล่านี้ อาจเป็นข้อความจากจักรวาลที่จะนำคุณไปสู่ก้าวต่อไปการสวดมนต์และการทำสมาธิเริ่มต้นเพียง 5 นาทีต่อวันโดยเน้นที่การหายใจ หรือการทำสมาธิแบบง่ายๆ การทำจิตใจให้ผ่องใสจะสร้างพื้นที่สำหรับการนำทางจากจักรวาลมันมัก จะได้ผลในรูปแบบที่ละเอียดอ่อนการได้รับแรงบันดาลใจอย่างกระทันหันการมีโอกาสเผชิญหน้ากับคนแปลกหน้าที่ใจดีหรือโอกาสที่ไม่คาดคิดสามารถเป็นส่วนหนึ่งของคำอธิษฐานของคุณได้สุดท้ายนี้การอธิษฐานเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างลึกซึ้งมันไม่ต้องใช้คำพูดที่หรูหราหรือพิธีกรรมที่เข้มงวดเว้นแต่คุณจะรู้สึกอยากทำสิ่งนั้นต่อพระเจ้าคำอธิษฐานที่ทรงพลังที่สุดคือการร้องไห้จากใจอ่อนแอและวางใจว่าจักรวาลกำลังฟังอยู่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคุณเมื่อคุณสร้างคุณจะเปิดช่องทางการสื่อสารโดยตรงกับจักรวาลคุณเชิญภูมิปัญญาและการสนับสนุน จากจักรวาลมาสู่ประสบการณ์การจับคู่ของคุณและกลายเป็นผู้มีส่วนรัก ร่วมอย่างแข็งขันในการสร้างความเป็นจริงร่วมกันการแสดงภาพเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการสื่อสารรักกับจักรวาลมันเหมือนกับการวาดภาพภาพยนตร์ในใจของคุณเกี่ยวกับชีวิตที่คุณต้องการมีชีวิตอยู่ด้วยการฝึกฝนอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่การฝันกลางว่านอคุณสามารถปรับเปลี่ยนความเป็นจริงของคุณได้ส่งข้อความถึงจักรวาลเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการสร้างในชีวิตของคุณเซนโดนี้เปรียบเสมือนครูแห่งจักรวาลมันเหมือนกับการร่ายมนต์ยิ่งคาถาชัดเจนและเฉพาะเจาะจงมากเท่าไรคุณก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะได้รับสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นเท่านั้นแล้วคุก น่าจะฝึกการสร้างภาพข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรขั้นแรกหาสถานที่เงียบสงบ และสะดวกสบายที่คุณจะไม่ถูกรบกวนหลับตาและผ่อนคลายร่างกายและจิตใจตอนนี้ให้คิดถึงเป้าหมายที่คุณต้องการบรรลุหรือสิ่งที่คุณอยากลองอาจเป็นได้งานในฝันซื้อบ้านใหม่หรืออาจแค่มีประสบการณ์ดีๆสิ่งสำคัญคือไม่เพียงแค่คิดแต่ต้องมองเห็นรู้สึกได้ยินได้กลิ่นและลิ้มรสใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดของคุณทำให้การแสดงภาพของคุณสมจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หากคุณกำลังจินตนาการถึงงานในฝันของคุณให้เห็นว่าตัวเองกำลังก้าวเข้าสู่โต๊ะงานใหม่ ดูเหมือนว่าคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณนั่งอยู่บนเก้าอี้กิจกรรมรอบตัวคุณคุณได้ยินเสียงกลิ่นกาแฟสดอยู่ใกล้ๆไหม คุณรู้สึกอย่างไรยิ่งรายละเอียดมากเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้นคุณใส่ชุดอะไรคุณแสดงออกอย่างไรเมื่อพูดถึงการประชุมด้วยความมั่นใจ รายละเอียดภายนอกคุณรู้สึกอย่างไรในขณะนั้นเพลิดเพลินไปกับความภาคภูมิใจความตื่นเต้นและความสำเร็จปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านี้ไหลท่วมตัวคุณองค์ประกอบทางอารมณ์มีความสำคัญเพราะเป็นความรู้สึกที่ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเพียงแค่เห็นภาพผลลัพธ์สุดท้ายเห็นภาพกระบวน การเพื่อไปถึงจุดนั้นเป้าหมายหากเป้าหมายของคุณคือการวิ่งมาราธอนลองนึกภาพการฝึกซ้อมเอาชนะความท้าทายและบรรลุเป้าหมายเล็กๆมันเตรียมคุณสำหรับการเดินทางข้างหน้าเมื่อพูดถึงการแสดงภาพความสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญจัดสรรเวลาทุกวันสำหรับการปฏิบัตินี้บางคนทำสิ่งงอนี้ในตอนเช้าเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความคิดเชิงบวกจินตนาการคนอื่นชอบจินตนาการภาพก่อนเข้านอนและปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงานตามเป้าหมายตลอดทั้งคืนเมื่อคุณสร้างภาพ ให้เป็นนิสัยคุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจคุณอาจรู้สึกไวต่อโอกาสมากขึ้น เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของคุณดำเนินการไปสู่สิ่งที่คุณต้องการคุณสามารถมีความมั่นใจและมีแรงบันดาลใจมากขึ้นในการทำเช่นนี้มันคือจักรวาลที่ตอบสนองต่อสัญญาณทางจิตของคุณโปรดจำไว้ว่าการสร้างภาพข้อมูลไม่ใช่การหลบหนีจากความเป็นจริงแต่เป็นการสร้างความเป็นจริงใหม่ระหว่างที่ที่คุณอยู่และที่ที่คุณอยากไปเป็นเครื่องมือที่สร้างผลลัพธ์ตามที่ต้องการอย่างสม่ำเสมอเมื่อคุณจินตนาการคุณกำลังโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณเพื่อค้นหาวิธีที่จะทำให้วิสัยทัศน์นั้นเป็นจริง สุดท้ายนี้ลองเปิดใจดูว่าการแสดงภาพของคุณปรากฏอย่างไรความยืดหยุ่นของการแสดงภาพคือการเชื่อมโยงโดยตรงกับพลังสั่งรังสรรค์ของจักรวาลคุณไม่ใช่ผู้สังเกตการเฉยๆอีกต่อไปแต่เป็นผู้สร้างที่กระตือรือร้นในแต่ละเซสชั่นการแสดงภาพคุณจะส่งสัญญาณที่ช่วยให้จักรวาลสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณได้โปรดปรานอดีตเป็นข้อความที่ถอนงบพลังถึงจิตใต้สำนึกของคุณและจักรวาลด้วยคำพูดเชิงบวกสั้นๆคุณสามารถปรับเปลี่ยนความคิดความเชื่อและท้ายที่สุดคือความเป็นจริงของคุณได้แนวคิดเรื่องการยืนยันนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง หงจิตใจของเราเต็มไปด้วยความคิดอยู่ตลอดเวลาหลายๆอย่างก็เป็นแง่ลบหรือเป็นข้อจำกัดเมื่อไหร่ เราทำเช่นนี้มันจะกลายเป็นความเชื่อและกำหนดพฤติกรรมและประสบการณ์ของเราพวกเขาแทนที่รูปแบบความคิดเชิงลบเหล่านี้ด้วยรูปแบบเชิงบวกที่เสริมพลังด้วยการพูดวาวอนซ้ำๆอย่างต่อเนื่องคุณจะสอนสมองของคุณให้คิดในรูปแบบใหม่คุณกำลังจัดระเบียบใหม่ใช่ไหมแล้วคุณจะสร้างสวนดอกไม้ที่มีประสิทธิภาพได้อย่างไร ขั้นแรกระบุด้านของชีวิตที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงเพื่อเพิ่มความมั่นใจหรือปรับปรุงสุขภาพของคุณคุณอาจต้องการปรับปรุง หรือดึงดูดความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นหลังจากเลือกเรื่องแล้ว ให้เขียนข้อความที่สั้นและชัดเจนในการปัจจุบันเช่นพูดว่า I am confidence แทนที่จะพูดว่า ILL be confidence ทำอย่างงอนั้นแล้วหลอกตัวเองและเชื่อว่าข้อความดังกล่าวเป็นความจริงวลีที่ทรงพลังอื่นๆได้แก่ฉันเป็นหนึ่งเดียวฉันดึงดูดฉันยอมรับและอื่นๆ ทำให้แวดวงมีความเฉพาะเจาะจงและเป็นส่วนตัวผู้จัดการโครงการและนำทีมไปสู่ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมบรรลุพูดวาวอนเอาใจใส่เพื่อให้คุณแข็งแกร่งขึ้นหลายคนใช้ผิดพูดครึ่งทางพูดด้วยความสงสัยจะได้ผลคุณต้องรู้สึกว่า เมื่อไรคุณพูดอะไรบางอย่างแสดงความรู้สึกของคุณราวกับว่ามันเป็นเรื่องจริงลองมัน เมื่อคุณต้องการความอุดมสมบูรณ์รู้สึกถึงความปลอดภัยและอิสรภาพที่มันนำมาการทำซ้ำเป็นสิ่งสำคัญพูดคำพูดของคุณออกมาดังๆอย่างน้อยวันละ2 ครั้งเช้าและเย็นการเขียนทำให้วงกลมอยู่ในใจสิ่งนี้จะช่วยให้คุณทำสิ่งนี้ได้ไม่ต้องกังวลหากคุณไม่เชื่อข้อความดังกล่าวในตอนแรกเป็นเรื่องปกติที่คุณจะรู้สึกต่อต้าน หากคุณต้องการบางสิ่งที่แตกต่างจากความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณมากเมื่อเวลาผ่านไปและการทำซ้ำๆจิตใจของคุณจะเริ่มยอมรับความคิดใหม่ๆเหล่านี้ว่าเป็นความจริงแนวคิดคือการรวมสิ่งเหล่านี้เข้ากับการแสดงภาพข้อมูล และเมื่อคุณพูดถึงแหล่งที่มาของดอกไม้ให้จินตนาการว่าตัวเองกำลังดำเนินชีวิตตามนั้นวิธีการส่งสัญญาณที่ทรงพลังยิ่งขึ้นไปยังจักรวาลเพื่อใช้แหล่งดอกไม้ในเชิงโต้ตอบคุณสามารถใช้มันเป็นแหล่งความคิดเชิงบวกได้ทันทีทุกครั้งที่มีความคิดเชิงลบเกิดขึ้นซึ่งหมอจะช่วยทำลายวงจรของการพูดคุยกับตัวเองในแง่ลบมันไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิเสธความเป็นจริงหรือแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบทำการเปลี่ยนแปลง และเลือกความคิดที่เหมาะกับคุณที่สุด ขณะที่คุณฝึกสมาธิคุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ในทัศนคติและพฤติกรรมของคุณ คุณอาจพบว่าคุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นตัวคุณเอง นี่เป็นสัญญาณว่า Circle กำลังทำงาน และปรับให้เข้ากับความถี่ของสิ่งที่คุณต้องการเมื่อใช้ Circle คุณจะมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการสร้างความเป็นจริงของคุณจักรวาลจะทำให้คุณมันตอบสนอง โดยสะท้อนพลังงานที่คุณส่งไปการเขียนจดหมายจักรวาลเป็นวิธีที่ทรงพลัง และเป็นรูปธรรมในการแสดงความปรารถนาความกลัวและความกตัญญูอย่างสุดซึ้งมัน เหมือนกับการส่งอีเมลในจักรวาลแต่มีหัวใจ และจิตวิญญาณมากกว่าการเขียนการตั้งเป้าหมาย เป็นแนวทางปฏิบัติที่ทรงพลังที่รวมเอาประโยชน์ของการทำสมาธิเข้าไว้ด้วยกันช่วยให้คุณเคลียร์ความคิดปลดปล่อยอารมณ์ที่ถูกกักขัง และตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับสิ่งที่คุณต้องการบรรลุในชีวิตพื้นที่ที่คุณจะไม่ถูกรบกวน เตรียมกระดาษจดหมายที่เขียนด้วยลายมือให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวและมีความหมายมากขึ้นหายใจเข้าลึกๆสัก 2-3 ครั้งเพื่อตั้งศูนย์ตัวเอง และเชื่อมต่อกับเสียงภายในของคุณตอนนี้เริ่มต้นตามที่คุณต้องการ ด้วย God Friendly Universe หรือ God Friendly God Friendly อื่นๆแหล่งที่มาด้วยชื่อที่เหมาะกับคุณชื่อไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือความตั้งใจเบื้องหลัง เทหัวใจของคุณลงบนกระดาษเขียนอย่างซื่อสัตย์อ่อนแอและจริงใจ นี่คือโอกาสของคุณที่จะได้สนทนาอย่างใกล้ชิดกับจักรวาลความฝันค่ะองค์คุณกลัวความคับข้องใจความสุขแบ่งปันไม่มีอะไรใหญ่หรือเล็กเกินไปเริ่มต้นด้วยการแสดงความกตัญญูขอบคุณจักรวาลสำหรับพรทั้งหมดในชีวิตของคุณความกตัญญูไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็เพิ่มความสั่นสะเทือนของคุณและช่วยให้คุณได้รับความเมตตามากขึ้นสุขภาพของคุณที่รักคุณสามารถขอบคุณผู้คนหรือโดยหลังคาเหนือศีรษะของคุณรับทราบสิ่งใดอย่างจริงใจจากนั้นแบ่งปันความปรารถนาและเป้าหมายของคุณ เฉพาะเจาะจงแทนที่จะอยากมีความสุขให้อธิบายว่าความสุขสำหรับคุณเป็นอย่างไรอาจเป็นการค้นหาอาชีพที่สมหวังปลูกฝังความสัมพันธ์รักหรือการเดินทางรอบโลกฝันให้ใหญ่จักรวาลไม่มีขีดจำกัด ดังนั้นอย่าจำกัดตัวเองในเวลาเดียวกันจงเปิดใจรับว่าความปรารถนาเหล่านี้แสดงออกมาอย่างไรบางครั้งจักรวาลก็มีแผนการที่ดีกว่าที่เราจินตนาการได้คุณเผชิญหน้าเขียนมันลงไปด้วยขอความชัดเจนจงซื่อสัตย์กับความกลัวและความสงสัยของคุณจดหมายฉบับนี้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยในการแสดงทุกสิ่งที่คุณรู้สึกให้ความสนใจกับข้อมูลเชิงลึกหรือช่วงเวลาอในขณะที่คุณเขียนสิ่งเหล่านี้อาจเป็นข้อความจากจักรวาลหลังจากที่คุณได้พูดทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เพื่อเป็นแนวทางในขั้นตอนต่อไปแล้ว ให้จบจดหมายด้วยการแสดงความขอบคุณอีกครั้งขอบคุณจักรวาลที่รับฟังและให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจะทำอย่างไรกับจดหมายตอนนี้ กล่องหรือไดอารี่พิเศษอ่านเป็นประจำและดูว่ามันแสดงออกอย่างไรบางคนชอบส่งจดหมายจากจักรวาลและโดยการเผาหรือฝังจดหมายอย่างปลอดภัยเลือกวิธีการที่เหมาะกับคุณใจเย็นสัก 2-3 นาทีแล้วคุณก็ไตร่ตรองถึงงานเขียนนี้จินตนาการถึงความปรารถนาของคุณที่เป็นจริง สิ่งนี้จะปรับพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับความตั้งใจของคุณและทำให้คุณรู้สึกไวต่อการนำทางและโอกาสของจักรวาลมากขึ้นการกระทำครั้งเดียวทำให้เป็นนิสัยเป็นประจำสร้างพวกมันทุกเดือนไตรมาส หรือเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการเชื่อมต่อกับจักรวาลอีกครั้งคุณอาจแปลกใจที่คำอธิษฐานของคุณกลายเป็นจริงเมื่อเวลาผ่านไปกี่ข้อโปรดจำไว้ว่าตัวอักษรเหล่านี้เป็นมากกว่าคำบนกระดาษจักรวาลเป็นการสร้างสรรค์อันทรงพลังการมีเจตนาที่ชัดเจนและเปิดรับคำแนะนำแสดงว่าคุณมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการกำหนดความเป็นจริงของคุณผู้เขียนน้อย หากแบ่งปันเรื่องราวของหญิงวัย 58 ปีที่กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวของเธอวิธีการสื่อสาร ที่เป็นสากลนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้วจีอึนรู้สึกติดอยู่กับการแต่งงานที่ไร้ความรักมาเป็นเวลา 30 ปีการสื่อสารกับสามีของเธอถูกขัดจังหวะและทั้งคู่ก็อาศัยอยู่แยกกันในบ้านหลังเดียวกันกับลูกๆที่โตเต็มวัย2 คนของเธอพวกเขาไม่ค่อยมาเยี่ยมหรือโทรมาและการรวมตัวของครอบครัวก็ตึงเครียดและไม่สบายใจจีอึนผู้ต้องการการเปลี่ยนแปลงจริงๆตัดสินใจฝึกสิ่งนี้เป็นเวลา 6 เดือนเธอพูดทุกเช้าฉันสร้างความสามัคคีในความสัมพันธ์ของฉัน และสมควรได้รับความรักและความเคารพจินตนาการถึงการสนทนาอย่างสันติกับสามีของเธอจินตนาการว่าพวกเขาเชื่อมโยงกันอีกครั้งและค้นพบความรักของพวกเขาอีกครั้งเธอยังจินตนาการถึงการรับประทานอาหารค่ำกับครอบครัวอย่างมีความสุขกับลูกๆของเธอช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการสื่อสารอย่างเปิดเผยเขียนจดหมายจากใจถึงจักรวาลแสดงความปรารถนาอย่างสุดซึ้งในการเยียวยาครอบครัวตระหนักถึงบทบาทของเขาในปัญหาของครอบครัวและขอคำแนะนำในการฟื้นฟูความสัมพันธ์อันมีค่านี้เธอสร้างสวนเพื่อเพิ่มความมีชีวิตชีวาและก่อตั้งชมรมหนังสือในท้องถิ่นมีส่วนร่วมและเป็นอาสาสมัครในสถานสงเคราะห์สัตว์เธอเริ่มทำงานเป็นอาสาสมัครกิจกรรมเหล่านี้เพิ่มพลังให้กับเขาและทำให้เขามีเป้าหมายนอกเหนือจากเรื่องครอบครัว4 เดือนต่อมาพวกเขามีปฏิสัมพันธ์กันอย่างสงบที่สุดบทสนทนาจริงจังครั้งแรกในรอบหลายปีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาในรอบหลายปีเมื่ออายุได้5 เดือนลูกชายคนเล็กของเจอุตะโกนด้วยความตกใจและแนะนำให้ครอบครัวทานอาหารเย็นน่าแปลกที่อาหารค่ำเป็นไปด้วยดีและทุกคนก็เชื่อมโยงกันสามีของเธอเริ่มให้คำปรึกษาคู่รักไม่ใช่ทุกปัญหาจะได้รับการ ก็ไขแต่ทั้งคู่ก็ตั้งใจแน่วแน่ที่จะพยายามปรับปรุงชีวิตสมรสให้ดีขึ้นลูกๆของพวกเขามาเยี่ยมพวกเขาบ่อยขึ้นและการพบปะสังสรรค์ในครอบครัวไม่ใช่สิ่งที่พวกเขากลัวอีกต่อไปวันนี้จีอึนยังคงตั้งกระทู้ต่อและรู้สึกขอบคุณสำหรับการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในพลวัตของครอบครัวของเธอเธอมักจะคิดว่ามันสายเกินไปที่จะแก้ไขครอบครัวของฉันแต่ฉันรักษาตัวเองด้วยการเปลี่ยนวิธีสื่อสารกับจักรวาลและตัวฉันเองความสัมพันธ์และชีวิตครอบครัวสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและใจที่เปิดกว้างเราควบคุมแรงสั่นสะเทือนของวา ใช้พลังแห่งการอธิษฐานฝึกฝนจิตภาพและใช้สวนดอกไม้การเขียนจดหมายจักรวาล5รูปแบบเจาะลึกเข้าไปในเทคนิคนี้แต่ละวิธีเสนอวิธีที่ไม่เหมือนใครในการปรับตัวเองให้สอดคล้องกับพลังจักรวาลที่หล่อหลอมความเป็นจริงของเราจำเรื่องราวของจีอื่นและวิธีที่เธอบอกเราว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรมันแสดงให้เห็นว่ามันไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณด้วยการใช้แนวทางปฏิบัติเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ เธอสามารถฟื้นฟูความสัมพันธ์ในครอบครัวและจุดประกายในชีวิตแต่งงานของเธออีกครั้งประสบการณ์ของคุณพิสูจน์ถึงพลังของเครื่องมือสื่อสารสากลนี้แต่สิ่งสำคัญคือวิธีการเหล่านี้ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่มหัศจรรย์การอุทิศตนความอดทนและการเปิดใจกว้างคุณอาจไม่เห็นผลในชั่วข้ามคืนแต่ด้วยการฝึกฝนสม่ำเสมอคุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณบางทีคุณอาจจะรู้สึกสงบมากขึ้นหรือสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณโอกาสคุณอาจสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆได้อย่างง่ายดายและสง่างามมากขึ้นสิ่งสำคัญคือต้อง ปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติเหล่านี้อย่างแท้จริงและไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจงแม้ว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่คุณจินตนาการไว้แต่จักรวาลก็จะนำทางคุณจากพวกเขาเชื่อว่าคุณมีสิ่งนี้อยู่ในใจบางครั้งสิ่งที่เราต้องการก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเสมอไปและจักรวาลก็มีวิธีนำทางเราไปในทิศทางที่ดีที่สุดสิ่งสำคัญคือต้องเปิดรับสัญญาและคำแนะนำเมื่อนำวิธีการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ เรามักจะสื่อสารกันด้วยเสียงกระซิบเช่นสัญชาตญาณตัวเลขซ้ำๆการเผชิญหน้าโดยบังเอิญที่นำไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เป็นต้นให้ความสนใจกับข้อความที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้และเชื่อสัญชาตญาณของคุณสิ่งสำคัญคือต้องผสมผสานการปฏิบัติทางจิตวิญญาณเหล่านี้เข้ากับการปฏิบัติจริงจักรวาลสามารถเปิดประตูได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วที่จะเดินผ่านประตูนั้นไปตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังจินตนาการถึงอาชีพใหม่ อย่าลืมอัปเดตเรซูเม่และเครือข่ายของคุณจักรวาลตอบสนองได้ดีขึ้นเมื่อเราแบ่งครึ่งความพยายามมากแม้ว่าคุณอาจจะประสบปัญหาในช่วงแรกอย่าเพิ่งท้อแท้เช่นเดียวกับทักษะอื่นๆการสื่อสารกับจักรวาลต้องอาศัยการฝึกฝนอดทนกับตัวเองและสนุกกับ บอกการเดินทางทุกบทกวีทุกคำอธิษฐานและทุกภาพจินตภาพจะกระชับความสัมพันธ์ของคุณกับพลังจักรวาลที่อยู่รอบตัวคุณฉันขอแนะนำให้คุณเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ดูน่าสนใจที่สุดสำหรับคุณอาจเป็นสมาชิกยิมหรือความคิดในการเขียนจดหมายถึงจักรวาลไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจงมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนมันเป็นเวลาอย่างน้อย30วันดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในการเดินทางครั้งนี้จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวจักรวาลรับฟังและตอบสนองอยู่เสมอด้วยการเรียนรู้วิธีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นคุณจะเข้าถึงแหล่งคำแนะนำและการสนับสนุนที่ไม่มีที่สิ้นสุดฉันชอบที่จะได้ยินเรื่องราวประสบการณ์ของคุณในการฝึกฝนวิธีการเหล่านี้ ในความคิดเห็นด้านล่างแบ่งปันเรื่องราวของคุณคุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างความท้าทายใดที่คุณเผชิญและความเข้าใจที่ลึกซึ้งของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเริ่มต้นการเดินทางในการสื่อสารกับจักรวาลขอขอบคุณที่เข้าร่วมกับเราในการสำรวจวิธีสื่อสารกับจักรวาลนี้ฟังต่อไปแสดงออกต่อไปและเปิดใจรับเวทมนต์ที่อยู่รอบตัวเราจนกว่าจะถึงครั้งต่อไปขอให้จักรวาลนำทางคุณไปสู่ความดีสูงสุดของคุณสื่อสารเติบโต และเชื่อในความมหัศจรรย์ที่อยู่รอบตัวเราต่อไป